ในช่วงนี้นะครับก็จะเข้าสู่เทศกาลตรุษจีนนะครับก็เป็นอีกเทศกาลหนึ่งที่ มีกิจกรรมก็หลากหลายนะครับ ตั้งแต่การไปซื้อข้าวซื้อของเพราะตรุษจีนเนี่ยถือเป็นเทศกาลสำคัญของคนไทยเชื้อสายจีนนะครับ ก็เรียกว่าถือว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่ของชาวจีนก็ว่าได้นะครับพี่น้องคนไทยเชื้อสายจีนเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับงานนี้นะครับถือว่าเป็นมงคล การออกไปจับจ่ายซื้อของเพื่อมาไหว้เจ้าไหว้บรรพบุรุษต่างๆเนี่ยก็ มีการไปตลาดนะครับมีการเข้าไปซื้อของในที่ต่างๆแล้วก็มีการไปไหว้เจ้าที่ศาลเจ้านะครับ หรือ รวมกันไปเที่ยวหรือไปรับประทานอาหาร ร่วมกันในครอบครัวต่างๆเหล่านี้เป็นต้นก็เป็นกิจกรรมที่เพิ่มขึ้นในช่วงตรุษจีนนะครับซึ่งก็จะ มีอยู่ในช่วงปลายเดือนนี้แหละครับ ดังนั้นเนี่ยมาตรการต่างๆ การไปซื้อของในตลาดเนี่ยก็ต้องใช้เวลาให้น้อยที่สุดนะครับดังนั้นเนี่ยก่อนไปนั่งนึกให้จบเลยที่บ้านนะครับว่าจะต้องซื้ออะไรบ้างพอถึงเวลาก็พุ่งตรงไปที่จุดนั้นๆแล้วก็ซื้อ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 แล้วก็ กลับออกมาเลยนะครับใช้เวลาให้น้อยที่สุดแล้วก็ใน การทำกิจกรรมการรับเงินทอนการอะไรต่างๆมือก็ยังเปื้อนๆอยู่ในห้ามไปสัมผัสห้ามไปจับหน้ากากห้ามลูดหน้ากากห้ามเอามือไปคัดจมูกขยี้หูขยี้ตาต่างๆก็งดเลยนะครับขึ้นรถกลับบ้านเนี่ย ก็มีแอลกอฮอล์ล้างมือก็ล้างเลยที่หน้าตลาดทุกแห่งก็มีอยู่แล้วนะครับก็ล้างมือสักรอบหนึ่งก่อนพอไปถึงบ้านก็ล้างสบู่เลยนะครับทั้งมือทั้งแขนทั้ง ขาล้างเท้าล้างอะไรให้เรียบร้อยเลยนะครับสถานที่ที่เราไปเนี่ยก็ต้องดูเรื่องระยะห่างด้วยนะครับถ้าคนยังเยอะอยู่ก็ชะลอชะลอหน่อยรอให้คนถอยออกมาก่อนแล้วเราค่อยเข้าไปอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับหน้ากากก็ถ้าเป็นไปได้ถ้าคนเยอะนี่ใส่2ชั้นไปเลยครับล้างมือบ่อยๆนะครับสัมผัสตรงโน้นตรงนี้ต้องไป จับอุปกรณ์ต่างๆนะครับที่อยู่ในศาลเจ้าหรือร้านอาหารต่างๆก็ ใช้เวลาให้น้อยที่สุดญาติมิตรเหมือนกันนะครับที่มารวมตัวกันในช่วงวันตรุษจีนเนี่ยก็จะมีลูกหลานญาติมิตรต่างๆก็มารวมตัวกันมาจากจังหวัด ต่างๆบ้างมาจากต่างอำเภอบ้าง แนะนำเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับชุดตรวจ ATK ที่ตรวจด้วยตนเองเนี่ย ซื้อประจำบ้านไว้เลยนะครับถ้าสั่งซื้อจากองค์การเภสัชกรรมเนี่ย ชุดละถ้าผมจำไม่ผิด35 บาทหรือไงเนี่ยครับ แต่ว่าก็จะต้องสั่งจองซื้อหน่อยนะครับเพราะว่าคนซื้อเยอะ แต่ถ้าไปซื้อตามร้านสะดวกซื้อเนี่ยก็49 บาททำนองนี้นะครับแล้วก็สามารถตรวจได้ด้วยตัวเองไม่ยากนะครับ ก็ใช้เป็นอุปกรณ์คัดกรองเพื่อความสบายใจครับญาติมาก็ตรวจซะเลยครับตรวจเดี๋ยวนั้นก็อีก15 นาทีรู้ผลเลยคนในบ้านก็จะปลอดภัย ยิ่งบ้านที่มีผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงผู้ป่วยเรื้อรังต่างๆเนี่ยมีเด็กอ่อนต่างๆเนี่ยก็ต้อง ยิ่งต้องระมัดระวังเพิ่มเติมตัวนี้กันไปนะครับเพราะว่าถ้ามีชุดตรวจแล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้ชุดตรวจนี่ใช้กันเยอะเลยนะครับเป็นหนึ่งในมาตรการวูก้าเลยนะครับตัวสุดท้ายคือตัว A คือ ATK นะครับก็จะได้ช่วยคัดกรองอีกระดับหนึ่งได้นะครับ